สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันเสาร์นะคะมื้อนี้พบพ้อกันกับแมวเหมียวคือเก่านะคะ ก่อนที่แมวสิพาเด็กน้อยไป อ่าทะเลเนาะค่ะอ่าเพื่อความประหยัดนะคะก็เลยสิเฮ็ดกับข้าวห่อไปกินนำนะคะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมีเมนูทอดปีกไก่กับอ่าหมักเนื้อทอดนะคะพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่บ้านพี่สาวนะคะพี่น้องมื้อนี้ก็อาศัยนอนนำเพิ่นนะคะพี่น้องฟรีค่ะถ้าไปเช่าโรงแรมก็บ่ต่ำกว่าร้อยกว่ายูโรนะคะพี่น้องพอดีพี่สาวเฮ็ดงานอยู่นี่ก็เลยอาศัยค่ะประหยัดไปอีกนะคะพี่น้องนี่ใช้ชีวิตต่างแดนถ้าอันใดพอประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะพี่น้องค่ะ อ่าจับจ่ายสุรุ่ยสุร่ายหลายก็ คือเปลืองนะคะพี่น้องเปลืองโดยใช่เหตุนะคะพี่น้องมาไปดูว่าแมวทอดไก่ นะคะพี่น้องเดี๋ยว อ่าเด็กน้อยตื่นก็สิออกไปประมาณสิบโมงนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิ อ่ามีทอดไก่ทอดเนื้อไปกินนะคะเช้านี้ก็สิผัด อ่าบะหมี่นะคะ ผัดบะหมี่กินก่อนจะออกไปนะคะแต่ว่าพวกเนื้อก็สิเอาห่อไปกินอยู่พู้นนะคะพี่น้อง อันนี้เอามาฝากพี่สาว จ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งไก่ทอดของเรานะจ๊ะ นี่เนื้อบ่ทันได้ทอดนะคะพี่น้อง มีข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียว อีหิ้ว อันไหนก็ได้ดูสิ หนักไหม
ไม่หนัก
ไปกันเลย ตอนนี้เรากำลังรอรถทรัมกันนะคะนี่รางรถทรัมจะเห็นทั่วไป ทุกที่จะสัญจรด้วยรถทรัมหรือรถรางนั่นเองนะคะก็จะสะดวกนะคะไม่ต้องจำเป็นต้องอ่าขับรถไปเองเนาะเพราะในเมืองรอบเมืองทุกที่จะใช้รถทรัมเป็นหลักแล้วก็ อ่า เนเธอร์แลนด์ก็จะเป็นประเทศที่จักรยานอันดับหนึ่งนะคะ ที่มีจักรยานเยอะที่สุดในโลกเลยนะคะ จะเห็นจักรยานทั่วไปเลยนะคะ จอดทุกที่
ตรงนั้นก็มี
ไหนตรง ตรงนู้นนะคะ
ตรงนู้นสีส้มกับสีดำ
ตรงตรงนี้
แล้วตรงนั้นก็มี
ก็จะเห็นจักรยาน
ตรงนั้นก็มี
เช่าแล้วคนทั่วไปก็จะชอบใช้จักรยานเป็นอันดับหนึ่งของทั่วโลกเลยนะคะ เมืองเป็นเมืองค่อนข้างที่จะสวยที่เป็นระเบียบเป็นเมืองที่แบบสร้างบ้านคล้ายๆกันในโซนเดียวกันนะคะ อันนี้ ดิสกี้ สวัสดีค่ะก่อน ทำดีๆถอยไปมิมีจะอ่าสวัสดีค่ะใหม่ จะไปไหนกัน
ไปทะเล
ทะเล แล้วตอนนี้เรารออะไร
รถตรำ
รถตราม ที่จะไปอ่า ทะเลเดินฮาร์กนะคะ ไป ก็เป็นรถเช่านะคะ เรามาสุดทางเลยนะคะ ถ้าเกิดจำนวนคนเยอะไปเขาก็จะปิดถนนไม่ให้คนเข้านะคะ โอ้นั่นไงที่เราไปตรงนู้น ตรงนู้นที่เราไปรอบก่อน อันนี้เราจะมาอยู่สุดหาดเลย เดี๋ยวจะให้ดูจักรยานนะคะ ว่าเยอะจริงๆ ตรงนู้นเป็นที่จอดจักรยาน ที่อยู่ข้างหน้า ตอนนี้เราก็มาถึงทะเลแล้วนะคะ คนเยอะมากๆ ดูก่อนนะคะ ดูสิ เราก็จะ เราก็จะไปนั่งที่ร้านอาหารสักที่ แล้วเราก็จะอาศัยเช่าโต๊ะเขานั่งนะคะ เราก็จะสั่งดื่มกับ อ่าของร้านแล้วก็จะมีร่มของร้านให้เช่านะคะ คนเยอะมากๆค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดู เดี๋ยวประมาณเที่ยงคนก็จะเริ่มเต็มมากกว่านี้นะคะ เล่นทะเลกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นที่มีของเล่นเป็นพวกวอลเลย์บอลกับ speeltuin สำหรับเด็กนะคะ ก็จะเป็นโซนร้านอาหารที่เราสามารถเช่าโต๊ะนั่ง แล้วก็จะโต๊ะเขาก็จะเป็นแบบค่ะ มีเหมือนเตียงนอน อย่างเงี้ย ข้างหลังเหมือนจะเตียงนอนยาวๆ ก็ก็สวยดีก็โอเคสำหรับเราหาที่นั่งแล้วก็สั่งดื่มกับร้านได้เลย ไม่ต้องเบียดกับคนอื่น อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะให้เช่านะคะ ก็จะเป็นเตียงสำหรับนอนตากแดดนะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือนค็อกเทลบาร์หรือเหมือนน้ำปั่นเห็นไหมอืม ตรงนี้คนไม่ค่อยมีนะคะ เลือกที่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ จะได้สบายหน่อย ถ้าคนเยอะก็จะพลุกพล่านไป เดี๋ยวเที่ยงเที่ยงบ่ายโมงคนก็เริ่มเต็มหาด เราต้องรีบมาจับจองก่อนนะคะ แล้วมีหอยไหม นี่นี่ดูคลื่นมาแล้วคลื่นมาแล้วลิสคลื่นตัวนี้มาแล้วอาจับกระโดดกระโดดข้ามคลื่นนี่มาแล้วกระโดด ระวังหอยด้วย ลงไปลงไป ฝั่งฝั่งโน้นคนเริ่มเยอะนะป๊าป๊าเนี่ยฝั่งโน้นคนเริ่มเยอะกันแล้ว ฝั่งเรายังคนก็เริ่มทยอยมา
ประมาณเท่าๆมัน
ทำยังไงต่อ พอแล้วมั่งน้ำอ่ะ โอ้โห เหมือนตะเกียงวิเศษเลยอ่ะ
Dat ben ja maar.
Weet het niet.
Is aan vissen.
ยกขึ้น โอ้ยหายใจเอาจะขึ้นหรือจะลง ไหใหญ่เลย โอ้ หนักไหม ช้าง เดี๋ยวมันปลิวลงไป ช้าง
หนูไม่ร้อนขาหนูเหรอ
คนกำลังเริ่มเยอะ ใกล้ๆตอนนี้เวลาเที่ยง
มันเหมือนต้นมะพร้าวที่เป็นขี้ไม้
คนนี้สู้แดดทาครีมกันแดดไปสองรอบแล้ว กำลังเขียวกำลังจะมา
กีวี
กีวีก็ไปขอเขา
ไปแล้วนี่แต่ร่มมันนะมัน ไปที่กลาง
ตอนนี้ก็บ่ายสาม แล้วนะคะ คนก็เต็มหาดเลยจ้าตรงที่เรานอนก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะ แต่หน้าหาด เยอะเลยค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่อากาศดีอีกวันหนึ่งนะคะ คนเยอะอยู่นะ ตอนนี้เด็กๆก็ไปซื้อกับข้าวนะคะ ไปซื้ออาหาร กับเครื่องดื่มจ้ะ บ่ายสามคนเยอะมาก ตอนนี้เขาไก่อยู่ทะเลแล้วนะคะพี่น้อง ด้านหลังนะคะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเครื่องเล่นนะคะ ที่เป็นอ่าตัวตัวนี้ก็สิเป็นอ่า เครื่องเล่น ของ มันสิเป็นชิงช้าก็มีนะคะ เป็นที่จ้ำลงในน้ำก็มีเป็นแบบสายเชือกนะคะ แล้วก็เป็นแบบโหนแบบเขาอธิบายยังไงล่ะ ส่วนโซนนู้นมันสิไกลจักหน่อยจากจุดที่แมวอยู่นะคะ เพราะว่า หม้องนี้สิคนสิเบาบางจักหน่อยหม้องที่ แมวพากันนั่งก็อยู่ด้านบนค่ะพี่น้อง มันสิย่างลงมาทะเลลึกจักหน่อย แต่ว่า ตอนเย็นเขาก็สิมีปาร์ตี้นะคะ แต่ว่าเราก็อยู่ ใกล้ๆปาร์ตี้เพิ่นน่ะอาศัยฟังเพลงกับเพิ่นนะคะพี่น้อง โซนทางนั้นก็สิเป็นพวกโรงแรมนะคะที่ ช่วงเนี้ยคนเข้ามาพักหลายนะคะ แมงวันมาอยู่ทะเล โอ้ลิซี่ ลิซี่หน่อยอยู่คุณ ลิซี่หน่อยอยู่ไสล่ะ นี่ลิซี่น้อยอยู่ตรงนี้ เห็นไหม หัวแมวเหลี่ยมมองๆอยู่พี่น้องเหลี่ยมตา อันนี้เราก็จะมีผัก ผัก อันนี้เขาเรียกผักอบใช่ไหม ผักอบกรอบ ก็จะมีเผือก ถั่วฝักยาว คนมันเยอะกว่า
ตอนเราลุกไปไม่ขนาดนี้นะแต่
แค่ชั่วโมงเดียวอะ
ก็เดินมามั้ง
ชั่วโมงเดียวคนก็เพิ่มแล้วก็มีแม็ก
ตอนเราเดินไปมีคนเดินมาเยอะ
หนูกินอะไรคะ แมคโดนัลล์ไกลแค่ไหนก็กิน คนเยอะมากๆตอนเนี้ย ได้อะไรไปฝากป้าไก่ ไหนหยิบมาดูสิ เปลือกหอย ไหน โอ้เอาไปฝากป้า ไหนไม่ดูอีกสิ เก็บเปลือกหอยไปฝากป้า โอ้เยอะเลยอ่ะเยอะเลย โอ้อ่ะพอ อ่ะ bye bye ก่อน อ่ะ bye bye ก่อน bye bye เจอกันใหม่ค่ะ เป็นไอ
ดูเอาเงินสดของยูจ่ายใช่ไหมร้านนี้มันจ่ายเงินสดแล้วถือก่อนนี่ไปซื้อดื่มข้างๆแป๊บนึงอ่ะ หนูจะดื่มอะไร
ตักไปทั้งขังเลยลูก
น้ำเปล่าจาน
เอาน้ำเปล่าด้วย น้ำเปล่านะเดือนด้วยกันแซมเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวเขาด่าเอา อันนี้เราก็มาเดินที่ตลาดนะคะ มันก็จะมีตลาดอยู่ข้างๆทะเลนะคะ อันนี้เป็นจักรยานนะคะ ส่วนมากคนมาเที่ยวที่นี่ก็จะใช้จักรยานกัน เสร็จแล้วก็จะมีที่ล้างทรายนะคะ ที่ล้างทรายแล้วก็น้ำดื่ม ฟรี คนเต็มมากเลย คนเยอะมากๆ